สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น่ะ บ่ค่อยเข้ามาปฐม
สบายดีสุกุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้อง เกือบ ลงมาตายหยิ่งแขวอยู่กลางทุ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ว่าฝนสิตก
สบายดีป้าลุงเฮ้ยขอยานมาอยู่ขวบเก่านี่
สบายดีพี่น้อง
ขวบเก่านี่ขอยานมานี่ลุงดอนเราเล่งหมัดเลย
ว่า
เจตวนปั่นเขาแล้วหรือบ่เนาะโทรหาเจตวนก่อน
เราปั่นเขาบ่
ถ้าแล้วให้มาซอยเนี้ย ยังบ่ได้ลายนี่
อยู่
ย่านพ้นมาเห็นบอกเมื่อวานนี่กะ บ่ายจักโมงเมื่อวานนี่บ่าย3 โมงเนาะ
ทำทำแล้วมันจะทำบ่
พ้นมาเมื่อวานบ่าย3 โมงเนาะเฮ้ย บ่าย3 โมงพ้นมาเมื่อวานนี่พี่น้องเลย พายุเขาเขาเจ้าอะ แมวเราปั่นเขามันนี้เราบ่ได้เกี่ยว
ขึ้นด้วย
จะสิกินบ่
เออ
หมูยังไม่ทันได้กินเพิ่นกินนี่แหละ
มาแล้วนะ
ขอเวลาพักหายใจพี่น้อง โถ เหงื่อไหลเข้าตา สิตายยิ่งแขวกับมือนี่แหละ พี่น้องเอ้ย ไม่ไหวจริงๆ เบาไข่มัดผู้เดียว เอาออกไปฮุบให้ ฮุบผ่อนฮุบผ่อนโฮมกัน แต่ก็เขามากินน้ำ แค่แนวนี้มันสิตายหยิ่งแขวอลีได้เนาะพี่น้อง มันแดดแห้ง เกี่ยวเขาแรกๆโยนมัดเขาเตี้ยวเพราะเห็นมัดเขาใหญ่ โอ้ยเนาะพี่น้อง บ่ว่ามันก็พอว่าได้พี่น้องเอ้ย ป้านผลมาเห็นน้ำเฮานี่เนาะ ว่าเฮาเห็ดหรือบ่เห็ดก็ได้เฮาถ่ายคลิป10 นาทีมันสิพอหึงพี่จังเนาะ หากเฮาบ่ได้ใส่ใจดอกพี่น้องเอ้ย หากมันคินหูคินตาเขาไปเห็นเหม็นแหละ ดอกมอเบิดละ มันก็จะได้เขาห่มและจะต่อหมอกระเบิด แม่ยายเงิ่งผู้คิดเบ็ดนะเป็นยังไงนะ กินอยู่ป่ะ หากย่างกลางเว้นนะบ่เม็ดปูเปียปูเปียได้ เขานั่งห่มนะ แม่ยายเงิ่งคนมากิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย แดดกระแดดกระโด แดดขามนุษย์มาหน้า ถงน่ะก็คนอยู่ เอากะเบาไข่มันให้นี่แล้วแล้วก็ ใส่เบาไข่ขึ้นเอาหลุด เฮ้ยหมัดนะมันท่านได้หมัดบ่ นี่แนม เลี้ยงขั้นไปนี่ ก็ว่าท่านได้หมัดเนี่ย ขาบกบ ตัวบักเอฟเลย
แข่งขันใช้เดี๋ยวนี้
นี่เนี่ยนะ
ใช้อีก
เนี่ยอันนี้รอ ตายยิงเขียว
วานนี้ เออเพราะมันมืดอยู่นะท่านนะ
มื้อนี้มันสิบ่มาอีกบ่ นั่น มื้อนี้วันที่6หรือบ่แม่นติ ที่5บ่มื้อนี้น่ะ
อืม
พายุก็มา คนก็สิตายยิงแขว ของลุงนวลนำเผื่อคำแล้วแล้วได้นะ
แล้วแหล้วผู้คนกับคนผู้มัดก็มัด เจ้าไปช่างเล่นหน้าเล่นหลังอยู่
โอ้ย เขาก็หลายคน
แต่สิตายเท่านั้นแหละเขา
เฮาก็ตายยิงแค้วเฮาผู้น้อยคนก็ เนาะพี่น้อง
<laughs>
แม่เงิงก็เว้าอยู่ผู้เดียวพวกกระปูกินเบ็ด
น้ำมาขอแดงเป่ามึงเด้อ
พอดีแล้วนอกเลย
น้ำ
น้ำเย็นๆอะไรตัวสินอก เด็ดๆสิไปแลดน้ำ นอกขอหลอ เจ็ดกองดอง มันหันนี้แหละเดี๋ยวจะขึ้นเอารถบ่ บ่แห้ง เรียกว่าสิมัดอีก
ลมบ่มีอะกูเว้ย แล้วคะแนน
แต่เราขึ้นผัดคือเหมิดเนาะ คือขึ้น มันเฮาลงมาผัดว่า แดดเจแดดเจง บรรยากาศ แสงแดดพี่น้อง อยู่ทางนะ อยู่รถ
ห้องบ่เล็กนี่คือหน้าก็ได้ เอายุยยุยยุย